ค่ะ ยังสิมีของอีกได้พี่น้อง ของมาฮอดเมืองไทยแล้ว แต่เพิ่นยังคันละจัดส่ง
อยู่สมุทรปราการ
อยู่สมุทรปราการอยู่ เพิ่นส่งมาจากอเมริกา ยังสิมีของอีก
เร็วๆ นี้
อีกบ่กี่วันเนาะค่ะเนาะ อีกบ่กี่วันนี่แหละสิฮอด
คันบ่มีหยังคลาดเคลื่อน
แม่น ถ้าสิบ่มีหยังคลาดเคลื่อน เพิ่นก็ส่งพวกเสื้อผ้า ส่งของ โอ้ย เครื่องสำออกสำอาง โอ้ย เอามาให้มนพี่น้อง เป็นรองเท้าน้องมานา น้องลุง เพิ่นฝากมาให้ ของบ่าวเพชร ของมน เครื่องสำอางเนาะค่ะเนาะ
ในเสื้อกีฬาของเรา
เพิ่นซื้อชุดกีฬา
แต่ว่าอันนี้เว้าไปก่อนพี่น้อง ถ้าของให้เห็นซะก่อนเด้อ อันนี้เว้าให้ฟัง
ของฮอดสมุทรปราการแล้ว เจ้าโทรมาแล้ว
แต่ว่ามื้อใดจะฮอด
แม่น เพิ่นก็ฝากมาให้หลายอย่าง
เดินทางมาจากอเมริกา
เดินทางจากอเมริกาเนาะค่ะ ของก็ฮอดอีกจักมื้อพุ ถ้าเขาจัดส่ง 2-3 มื้อก็น่าสิฮอดพี่น้อง เพราะว่าอยู่สมุทรปราการเดี๋ยวนี้ค่ะ
อันนี้ยังเป็นอย่างนั้นเพราะบ้านเพื่อน
แม่น เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันว่าเพิ่นมีหยังให้แน่ บ่มี